รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ นะครับ บ่ายโมงห้าสิบนาทีวันพุธเราก็จะพบกันพร้อมด้วยสาระที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์ อย่างในวันพุธนี้นะครับ โรงพยาบาลสุขุมวิทก็มีโอกาสได้โชว์ศักยภาพความพร้อมในการรักษา ชาวนิวซีแลนด์ครับ เป็นนักท่องเที่ยวที่มาพร้อมลูกสาวนะครับ แต่ว่าได้เกิดอาการวูบหมดสติโดยไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งนำส่งไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วเนี่ยปรากฏว่า ไม่พร้อมในการรักษาก็เลยส่งต่อมาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทแล้วก็เลยโชคดีครับ ได้รับการตรวจ ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็ใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยนะครับในการดูด ลิ่มเลือดออกจากบริเวณปอดรายการอุ่นใจใกล้หมอ พร้อมที่จะนำรายละเอียดมานำเสนอในช่วงของเราติดตามได้เลยครับ
Okay, um, the day of, I was okay. I woke up fine, and then I had a headache and I must have fainted 'cause I woke up on the ground. My daughter couldn't get a hold of me, so she called the doctor. I was sent to another hospital and then ended up here at Sukhumvit Hospital. My experience has been nothing but wonderful. Surgical doctors, the medical doctors, the cardiac doctors, the I C U nurses were all wonderful. They treated me with respect, both me and my family, and I couldn't, you know, I'm just indebted to them. I owe them my life. So, yeah. Um, so the after treatment, they were very specific on what I was to do after the recovery. Um, if I felt anything inside go on, I was to ring them straight away. So I was well aware of what I was going. So I had to be very, um, specific about how I was feeling, be in tune with my body. And if I felt anything strange, if I felt any dizziness, if I felt any heart palpitations, then I was to contact the doctors straight away.
อ่าแรกรับเนี่ยออกซิเจนในเลือดค่อนข้างต่ำแล้วก็มีภาวะหายใจหอบเหนื่อยเยอะตอนนั้นออกซิเจนลดลงเหลือไปประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ร่วมกับอัตราการหายใจในประมาณสามสิบครั้งแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องช่วยหายใจค่อนข้างเยอะประกอบกับขาของคนไข้ก็มีภาวะบวมเล็กน้อยประเมินเบื้องต้นแล้วเนี่ยมีการทำอัลตราซาวด์หัวใจนะคะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเบื้องต้นเนี่ยสงสัยว่าคนไข้อาจจะมีภาวะเรื่องของลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดร่วมด้วยหรือเปล่าก็เลยได้ส่งคนไข้เนี่ยไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ดูทรวงอก ดูบริเวณปอด ดูเส้นเลือดในปอดว่ามีภาวะอะไรผิดปกติบ้าง ผลการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ พบว่ามีก้อนเลือดหรือลิ่มเลือดเนี่ยอุดกั้นในบริเวณขั้วปอด แล้วก็แขนงของขั้วปอดทั้งสองข้าง ด้านซ้ายและด้านขวา โดยตัวลักษณะขนาดของก้อนเลือดหรือลิ่มเลือดเนี่ยค่อนข้างใหญ่ อุดตันเกือบประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลิ่มเลือดเนี่ยมันก็มีการอุดกั้นกระจายไปตำแหน่งแขนงต่างๆ ของบริเวณเส้นเลือดในปอดทั้งสองข้างร่วมด้วยค่ะ ในคนไข้รายนี้โชคดีที่เข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที แล้วก็ได้รับการผ่าตัดค่อนข้างไว เพราะฉะนั้นการพักฟื้นของคนไข้เนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ หลังจากที่คนไข้เข้ารับการผ่าตัดแล้วเนี่ยคนไข้ก็ได้รับยาสลายลิ่มเลือดต่อ นะคะในโรงพยาบาลให้ในรูปแบบของเอ่อทางเส้นเลือด แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับมาเป็นการรับประทาน แล้วก็คนไข้ก็เข้ารับการทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูร่างกายอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ การเกิดลิ่มเลือดในร่างกายเนี่ยค่ะสามารถเกิดได้ในทุกอวัยวะเลย ไม่ว่าจะเป็นลิ่มเลือดในหัวใจลิ่มเลือดในสมอง หรือลิ่มเลือดในปอด ตัวลิ่มเลือดในปอดเนี่ยสามารถเกิดได้ประมาณเป็นอันดับที่สาม แต่ว่าถ้าเกิดแล้วเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างอันตรายเนี่ยมีโอกาสทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคนไข้มีอาการที่ผิดปกติ เช่นอาการหายใจลำบากเหนื่อยง่าย วิงเวียนศีรษะหน้ามืด ก็อาการเหล่านี้มันเป็นอาการเบื้องต้นของภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดได้ ควรที่จะรีบมาพบแพทย์โดยด่วน
ในเบรกต่อไปอุ่นใจใกล้หมอยังจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีที่โรงพยาบาลสุขุมวิทกับคุณหมอผู้ชำนาญการเนี่ยนะครับ ได้ใช้เทคโนโลยีในการบำบัดรักษาจนกระทั่งคุณวิจิตรเนี่ยพ้นอันตรายแบบไหนอย่างไรติดตามในเบรกที่สองครับ
ทางผมเนี่ยได้รับ consult มาอย่างด่วนเนื่องด้วยว่าคนไข้เนี่ยมีอาการหอบเหนื่อย จริงๆแล้วตัวคนไข้เองเนี่ยมาที่เมืองไทยเนี่ยในระหว่างที่พักอยู่ที่โรงแรมเนี่ยก็มีการหอบเหนื่อยขึ้นทันที พอมาถึงที่โรงพยาบาลเราเนี่ยเนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยมีอาการหอบเหนื่อยมาก แล้วก็สงสัยว่าจะมีลิ่มเลือดอุดตันที่ในเส้นเลือดที่เข้าไปเลี้ยงปอดทั้งสองข้าง ซึ่งจะทำให้เนี่ยคนไข้มีอาการหอบเหนื่อยค่อนข้างมากจำเป็นต้องใส่ท่อช่วยหายใจคุณหมออายุรกรรมที่ดูแลเนี่ยหลังจากที่ใส่ท่อช่วยหายใจต่างๆ ให้การช่วยเหลือโดยการให้ยาละลายลิ่มเลือดพอหลังจากนั้นเนี่ยอาการก็ยังไม่ดีขึ้น คุณหมอเขาเลยจำเป็นต้องปรึกษา ถ้าเกิดอาการไม่เยอะนักเราสามารถที่จะให้ยารักษาได้ แต่ว่าในกรณีที่เป็นมากจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ หรือว่ามีผลต่อการไหลเวียนเลือด มีผลต่อการบีบตัวของหัวใจเนี่ยเราจำเป็นต้องทำการรักษาที่มากกว่าการให้ยา การรักษาที่เป็นมาตรฐานจะมีสองอย่าง อย่างแรกก็คือการผ่าตัดเข้าไปเอาก้อนเลือดออกโดยตรง แต่การ รักษาด้วยวิธีนี้จำเป็นต้องเปิดกลางหน้าอกอีกวิธีการหนึ่งก็คือการสอดสายสวนเข้าไปแล้วใช้อุปกรณ์เนี่ยเข้าไปดูดก้อนเลือดจากทางข้างในเส้นเลือดดูดจากเส้นเลือดที่เข้าไปเลี้ยงปอดโดยตรงวิธีการนี้ไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็ไม่มีแผลที่กลางหน้าอกพอหลังจากที่คุยกับทางญาติและผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการรักษาการรักษาเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเจาะที่บริเวณขาหนีบเข้าไปในเส้นเลือดดำแล้วก็สอดอุปกรณ์เนี่ยขึ้นไปที่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงที่ปอดเริ่มต้นจากทางด้านขวาก่อนพอหลังที่ดูดก้อนเลือดออกจากทางด้านขวาแล้วเราก็เปลี่ยนมาดูดทางด้านซ้ายซึ่งพอหลังจากดูดก้อนเลือดออกเนี่ยอาการของผู้ป่วยก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็วจากเดิมเนี่ยที่ความดันของออกซิเจนในเลือดเนี่ยค่อนข้างต่ำก็กลับขึ้นมาความดันเลือดต่างๆก็กลับขึ้นมาดีขึ้นก็สามารถที่จะค่อยๆลดความช่วยเหลือของเครื่องช่วยหายใจจนสามารถเอาออกได้พอหลังจากที่อาการทุกอย่างดีเรียบร้อยแล้วเราก็มีการติดตามอย่างใกล้ชิดโดยให้ผู้ป่วยอยู่ที่ ไอ ซี ยู แล้วก็ติดตามในเรื่องของการหายใจอีกระยะหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ย้ายมาที่หอผู้ป่วยปกติแล้วก็สามารถที่จะให้กลับบ้านได้ณตอนนี้คนไข้เนี่ยอาการดีขึ้นมากสามารถที่จะเดินเหินออกกำลังกายได้ตามปกติแล้วก็กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่เนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยจำเป็นต้องกลับไปที่นิวซีแลนด์ก็สามารถที่จะกลับบ้านได้โดยรวมๆเนี่ยผลการรักษาเป็นที่น่าพอใจดีจริงๆแล้วการรักษาด้วยวิธีการนี้เนี่ยเนื่องจากว่าภาวะนี้เป็นภาวะที่เสี่ยงมากๆอันนึงแล้วก็การรักษาเนี่ยต้องใช้ความชำนาญค่อนข้างสูงแล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์เข้าไปดูดก้อนเลือดต้องมีการเตรียมการหลายอย่างก็จะมีแพทย์ที่มีความชำนาญด้านนี้ค่อนข้างน้อยโดยทั่วไปเนี่ยไม่น่าจะถึงยี่สิบคนทั่วประเทศด้วยตัวมันเองเนี่ยก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยอาจจะมีภาวะความดันต่ำหัวใจบีบตัวน้อยนะร่วมกับภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำการรักษาเนี่ยต้องทำโดยรวดเร็วแล้วก็ใช้ความชำนาญค่อนข้างสูง
ท่านผู้ชมที่ติดตามฟังข้อมูลจาก คุณหมอสุทัศน์นะครับ ก็คงเชื่อเลยว่าโอ้โห เทคโนโลยีที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนำมาใช้โดย คุณหมอสุทัศน์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะทำได้อย่างนี้นะครับ รวดเร็วด้วยการที่จะ ส่งท่อสวนสายสวนเนี่ยนะครับ ไปดูดลิ่มเลือดออกมาที่มันคั่งค้างไปอุดกั้น ปอดอยู่เนี่ย เป็นอะไรที่ โอ้โห สุดยอด ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอโดยโรงพยาบาลสุขุมวิทวันนี้นะครับ น่าจะได้ประโยชน์ไม่น้อยทีเดียวเกี่ยวกับในเรื่องของการบำบัดรักษาด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ แล้วก็ในเรื่องของสัญญาณบ่งชี้ที่จะต้องฝากเน้นอีกนิดนึงครับ ฝากไว้เลยว่าถ้าเกิดอาการลักษณะใหญ่ที่คุณหมอทิฏฐาอธิบายมารวมทั้งในเรื่องของอาการต่างๆที่คุณหมอสุทัศน์ได้ให้ข้อมูลไว้เนี่ยนะครับ ก็ จะได้ ไม่ เพลียงพล้ำ นะครับ เป็นเหยื่อของโรคภัยอย่างคุณบริจิตจากนิวซีแลนด์ในวันนี้ขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอ พบกันใหม่ในวันพุธต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ